นะคะก็มาอีกแล้วนะคะเนี่ยให้มาดูเพราะว่าลูกค้ามาเปิดรีดนะคะเปิดรีดอยู่25กระสอบฟังเจ้ก่อนนะคะ คือมาหน่อยค่ะนี่นะคะทุกคนโอ้โหเจ๊ไม่อยากจะพูดนะคะนี่เจ๊งงมากเลยเจ๊งงมากเลยเจ๊เห็นของสวยแล้วลนลานไปหมดทุกคน 3,900 บาทหนึ่งกระสอบกับเสื้อนะคะอู้ตายแล้วช้าๆหน่อยเจ๊อยากจะแบบให้ดูแบบอยากจะจกออกมาให้ดูเลยนะคะนี่ย้อนแสงก็ย้อนนะคะแต่ว่าก็เจ๊ก็แบบโอ้ยนะคะน่ารักนะคะเป็นเสื้อมินิเดรสนะคะปนกับเสื้อนะคะคือเก๋มากๆพาดูกระสอบนี้นี่นะคะวันนี้ 3,900 บาทนะคะราคาปกติเจ๊ไม่ได้ขายราคานี้เจ๊บอกเลยนะคะอันนี้เจ๊ให้อู้ตายแล้วนะคะอุ้ยดูมันปิดปากเหมือนหน้าเหมือนเจ๊เลยนะคะอู้ตายแล้วเนี่ยอุ้ยนะคะเป็น mini dress mini dress นะคะ mini dress ว่าสั้นนะคะออกสำเนียงอุ้ยนี่ไซส์เจ้เลยนะคะนี่ไซส์หมิวไซส์เจ้อ้วนๆหน่อย <laughs> บูลลี่ตัวเองนะคะเจ๊ได้มาปรากฏกายต่อหน้าสาธารณชนมากเท่าไหร่เพราะว่าเจ๊มัวแต่อ่านข่าวนะคะไฮโซนะคะกับซุปตาเลิกกันทุกคนค่ะนะคะมันทำให้ตรรกะชีวิตเจ้นะคะเปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะนะคะพือไปพือมานะคะนี่มาช่วยพี่นะคะมาช่วยพี่เพราะว่าเราจะทำให้คลายก่อนนิดนึงเวลาไปรีดก็จะได้ง่ายนะคะอันนี้แต่ถามว่าสวยไหมนะคะฟังจากปากแม่ค้าค่ะแม่ค้าคะสวยไหมคะ เปิดสองเลยนะคะอันนี้ไม่เห็นกันนะคะเขาไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะแต่ว่าเขาใส่แมสตลอดเวลาว่าเขาไม่ได้แต่งหน้านะคะ <laughs> นะคะอ่ะตลกตลกกันไปนะคะอันนี้น้องเปิดของเลยนะคะตอนรับของเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสินค้าที่รีดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็รีดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แพ็คถุงไว้อย่างดีนะคะใครที่อยากได้นะคะรีดเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราดูแลอย่างดีเครื่องเราทันสมัยนะคะทันสมัยใช้ไรมากๆเลยค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวใครสนใจเสื้อปนเดรสเหรอคะใช่ค่ะน้องแอลน้องแอลอยากได้น้องแอลทักมาเลยนะคะแล้วใครสนใจสินค้าประเภทไหนนะคะแล้วอยากให้รีดนะคะพี่บอกเลยว่ารีดด้วยนะคะขายเร็วมากเลยได้เร็วมากๆเลยนะคะทันเวลามากๆเลยนะคะรีดด้วยใช้เวลาไม่นานเลยนะคะใช้เวลาไม่นานเลยใครสนใจทักมาได้เลยนะคะวันนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊ ต้องขอ ลาก่อน <laughs> ขออภัย